สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้านี้ก็ มาคุยกันเรื่อง การขายสินค้าทาง TikTok นะครับ ว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ นี่ชีวิตผมเช้านี้ก็วันนี้มันศุกร์ครับ15 กันยา66นะครับคุณผู้ชม8 โมงเช้าครับ ผมก็ วัยเกษียณแล้วครับคุณผู้ชมถ้าถามขายสินค้าทาง TikTok นี่ ท่านผู้หญิงท่านผู้ชายทำได้ไหมทำได้หมดครับ สำหรับผู้สูงวัยถ้า วัยเกษียณเนี่ยยิ่งสบายแล้วครับเรา ทำไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ทำเราก็ขายสินค้า ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ30 นาทีก็ได้นะครับผู้ชมนี่ชีวิตผมวันนี้ก็กินข้าวต้มครับ นี่ก็เป็นพวก น้ำชาครับ นี่ก็นี่ครับมีนี่บาง <laughs> นี่ก็มีนี่ครับมาดูกันเลยครับ เข้าเรื่องกันเลย เข้าเรื่องว่า เวลาเราจะ ขายสินค้าทาง TikTok นะครับคุณผู้ชม เราก็จะ เข้าไปอย่างนี้ครับนี่มือถือที่ผมใช้อยู่นี่มันเป็นมือถือ ต้องใช้แรมเยอะๆนะคุณผู้ชม เรามาพูดเรื่องโทรศัพท์กันก่อนนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็น vivo แรมก็อยู่ที่3แรมครับ ความจำก็163เนี่ยครับ ในความแรมถ้ามันเล่นถ้าเข้าเล่นYouTube นี่ดีนะคุณผู้ชมนี่ถ้าเขาทำผมเคยตัวนี้ก็ทำ YouTube มาตลอดนะครับ ประมาณ4 ปีแล้วนะครับ YouTube ได้นะครับ แต่ตอนหลังๆเรามาทำ เกี่ยวกับ TikTok นะครับ เกี่ยวกับ TikTok ก็ เข้าได้แต่เข้าไม่ work ครับ เขาจะช้าครับเพราะแรมเขาน้อยครับไอ้เครื่องที่ผมใช้อยู่นี่มันเป็นเครื่อง ตัวนี้คุณผู้ชมนี่ครับ นี่มาดูอันนี้เอาออกก่อนเนาะมาดูเรื่องตัวนี้ครับ Redmi 12นี่ครับตอนนี้มันแรม8นะครับคุณผู้ชม ไปดูที่แรมนะครับ ไม่ต้องดู ROM นะครับอันนี้ Redmi 12นะครับ ตัวนี้ราคาก็ตกอยู่ ค่าตัวนะครับ ตัวล้วนๆเลยนะครับ ค่าตัวล้วนๆแบบนี้ก็ตกอยู่5,200นะครับ5,200 5,200ทีนี้มันก็เขาไม่ได้ติดฟิล์มกระจกให้เรานะครับ เรามาติดฟิล์มกระจกคนเดียวที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะฟิล์มกระจกนี้ คุณน้องๆเขาสั่งซื้อมาจาก Lazada มาก็ราคา อยู่ที่แผ่น 30 บาทนะครับ เรามาติดเอาคนเดียวก็ได้ครับพอดีผมทำคลิปการติด ฟิล์มไปแล้วที่คุณน้อง คลิปผมมีครับ คลิปติดฟิล์มกระจกมือถือนะครับ ลงทุน 30 บาทครับ แต่ถ้าเขาติดให้ทางร้านนี่ก็เขาจะเอา200นะครับ เราไม่ต้องให้เขาติดก็ได้ เรามาติดเองเราสั่งซื้อจาก Lazada มาเรามาฝึกทำแล้วมาดู YouTube ที่ผมถ่ายทำไปก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วเขาก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้เราครับคุณผู้ชม เปลี่ยนตัวนี้ให้เรานะครับ อันนี้ก็ Memory card นี่ของเก่าเราใช้ไม่ได้นะเขาจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เราเพราะเวอร์ชันมาคนละอย่างกันนะครับ อันนี้ครับ 64 GB จิกะไบต์นะครับ ราคา 200 เขาลดให้เราเหลือ 170 บาทครับ ก็ถือว่าตามนี้นะครับ รวมแล้วจุกจุกจิกจิกก็เอาเงินไป 5,000 5,500 มีทอนนะครับ 5,500 รวมภาษีด้วยนะครับ นี่เท่าไหร่นะ รวมแล้วมันก็อยู่ที่ 5,474 บาทนะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ อ้าวเจ้าตูบอย่าร้องอย่าร้องนี่ตัวนี้ครับ เราต้องซื้อเวอร์ชันสูงขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่ายังไงยังไงเราก็จะขายสินค้าทาง TikTok แล้วนะครับ เพราะว่าผมดูดูแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งร้านอะไรอะไรกันมากมายครับ เพราะว่าเราขายสินค้าทาง TikTok นี่เขามีสินค้าเยอะครับ เขากล้าลงทุนกับเราเราก็กล้าลงทุนครับ ลงทุน 5,500 แล้วก็แล้วกันครับก็ถือว่าขายสินค้าในทาง TikTok ถ้าถามว่าทาง TikTok นี่จะขายสินค้า แล้วเข้ายังไง เราก็ไปเข้าแอป TikTok ซะก่อนนะครับเอามาคุยกันเรื่องแอป TikTok นะครับ นี่แอป TikTok เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เราตอนเช้าผมขายสินค้าไปแล้วนะครับเราก็เข้าไปนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปในเวลา TikTok เนี่ยก็ต้องมีคนติดตามเท่าไหร่เราต้องนี่นะครับ ต้องติดตามเท่าไหร่นี่ต้องมาดูครับต้องดูดูดูก่อนครับ นี่ของผมนะครับนี่ผมนี่เครื่องนี้ผมถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เครื่องนี้ผมเป็นเครื่องที่สองนะนี่ดูผู้คนติดตามนะครับ ติดตาม 1,039 คนนะครับ ผู้ติดตามเอาตรงนี้นะครับทาง TikTok เขาบอกว่า ผู้ติดตาม 1,000 คนไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่า เขาจะมี AI จับ AI จับก็คือว่านู่นครับต้องเลยประมาณ1,400กับ1,400เกือบ1,500นะครับ เขาทาง AI เขาถึงจะอนุมัติให้นะครับ เขาอนุมัติให้แล้วทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราเกิน 1,000แล้วนะครับ เราต้องไปเข้าดูตรงนี้ครับ ถ้าหนึ่งเช็คดูนะครับ เอาเป็นว่า 1,000ยังไม่ได้นะครับ ดูดูแล้วว่ากดเขาว่า 1,000นี่นะครับ แต่ถามว่าถ้าทำ TikTok มานานแล้วไม่เห็นตะกร้าเลย ไม่เห็นตะกร้าไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นได้ขายเลย อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง YouTube อันนั้นก่อนเนาะวิดีโอก่อนเนาะนี่ผมถ่ายทำวิดีโอของผมเท่าไหร่นี่ครับนี่ก็ดูนะหนึ่งสองสามนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 มันจะมี54วิดีโอนะครับ ก็ครึ่งร้อยนะครับเอา50วิดีโอขึ้นไปนะครับ เขาถึงจะ อนุมัติให้เราครับจะถามว่าอ้าวดิฉันหรือผมทำไปเป็นร้อยแล้วทำไมไม่เห็นอนุมัติ คุณผู้ชมเวลาทำวิดีโอนะครับ เราอย่าไปเอา เล่นแบบลิขสิทธิ์เพลงอะไรใส่เข้าไปนะครับ บางครั้ง การเราเอาเพลงค่ายของคนอื่นใส่เข้าไป กลายเป็นว่าเราไปเอามันติดลิขสิทธิ์เพลงจะไม่ได้นะครับ งั้นเราก็ทำวิดีโอของเราเองไม่ต้องมีเสียงเพลงอะไรก็ได้ อาจจะเป็นภาพหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่มันนี่ที่ผมทำนะครับ เป็นสาระเนี่ยสารคดีของเรานะครับ50สารคดี50วิดีโอ เสร็จแล้วเขาก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือตะกร้า ขายของอะไรครับ มันจะขึ้นที่แรกมันไม่มีอย่างนี้นะคุณผู้ชม มันจะมีแค่ตัวนี้ตัวนี้มันจะขึ้นตะกร้าตะกร้าเสร็จแล้วมันจะตะกร้าตรงนี้เขาว่า TikTok Shop นะนี่คือสายสินค้าได้แล้วนะครับ เมื่อขึ้นอย่างนี้ เมื่อขึ้นอย่างนี้ เมื่อขึ้นอย่างนี้จะทำอย่างไรนะครับ ไม่ขึ้นอย่างนี้จะทำอย่างไรมากดตรงนี้นะครับ นี่สามนี่นะครับ กดตัวนี้ กดตัวนี้แล้วก็ไปดูอะไรอ่ะ อันนี้นะเครื่องมือผู้สร้างเรากดเข้าไปดูตรงนี้ครับ กดเข้าไปดูตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะเราก็จะดูคำว่า TikTok สำหรับ Creator Creator คือตัวแทนเนี่ยคือตัวเราเนี่ยนะครับ ไอ้ผู้ขายสำหรับผู้ขายนี่ไม่ต้องครับแตะตรงนี้คุณผู้ชม แต่ตรงนี้เราเข้าไปดูครับเข้าไปดู แล้วเขาบอกให้เราลงทะเบียนทำอะไรก็เขาก็จะเริ่มว่าเริ่มโปรโมทสินค้า สินค้าเนี่ยเราก็แตะเข้าไปแตะเข้าไปแตะเข้าไปครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่แตะเข้าไปแตะเข้าไปเดี๋ยวย้อนออกมาใหม่ย้อนออกมาใหม่ ย้อนออกมาใหม่ แล้วถ้ามาขึ้นแบบนี้ปุ๊บคุณจะทำอย่างไรนะครับ จะขึ้นเราก็แตะไปที่ไอ้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่ แตะเดี๋ยวก็เอาใหม่เนาะ แตะไปที่ TikTok Shop เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมที่สีแดงๆเนี่ยเขาจะขึ้นรูปตะกร้า TikTok Shop แบบนี้ แตะเข้าไปอย่างนี้ครับ แตะเข้าไปเสร็จแล้วเขาจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูกัน เสร็จแล้วเขาจะมีคำว่า ตลาดสินค้าเนี่ยครับ ตลาดสินค้า ถ้าวันนี้ผมได้ตังค์หรือเปล่ายังไม่ได้ครับ เพราะผมเพิ่งทำเมื่อวานนี่แหละครับเพิ่งขายสินค้าเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ก็ประมาณ1วัน เพราะผมทำ TikTok มานี่ วันที่เท่าไหร่นี่ครับผมเริ่มทำเมื่อวันที่ 7 สิงหาครับ แล้วก็เขาทาง TikTok อนุมัติผมวันที่ 14 กันยาก็เดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับ เดือนประมาณเดือน 7 วันประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดือนกี่วันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดือนกับ7วันครับ เดือนกับ7วันเขาอนุมัติแล้วนะครับ แต่จะมาทำวิดีโอที่ว่าไปติดลิขสิทธิ์เพลงอะไรก็ไม่ได้นะ อย่างนั้นไม่ได้นะครับ เราไปดูตรงนี้ครับ เข้าไปที่สินค้า นี่ครับ เข้าไปที่สินค้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วเขาก็จะมีสินค้า นี่เขาบอกว่ารับเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ รับ B 38นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมลองดูลองขายดูครับ แล้วเขาลองดูด้วยวิดีโอนี่นะครับวิดีโอนี่ได้เปล่า บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะวิดีโอนะครับ แล้วแต่โชคเราครับ งั้นไม่นี่ไม่ได้นะไม่ได้เราไม่ได้ถามว่าหนึ่ง เราทำสัก3 ครั้งได้ไหม แตะตรงนี้ก่อนแตะตรงนี้ก่อน ขายครั้งที่หนึ่ง ขายไม่ได้ เรา3 ครั้งพอนะครับ เอาขายครั้งที่สอง ขายไม่ได้เราไปเปลี่ยนตัวอื่นนะขายไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นเลยเอาลองอีกทีครับ เขาจะให้เราขายไหมจากตัวนี้ AI นะครับ AI เอาไม่ให้ขายก็ไม่เป็นไรครับไปตัวอื่น ไปตัวอื่นไปตัวไหนตัวไหนดีตัวนี้เขาให้เราเขาคอมมิชชั่น58 บาทเขาจะให้เราขายไหมลองดูครับ แตะเข้าไปเลยครับไม่ต้องแตะเข้ามาเพิ่มนะครับแตะนี้ไป แตะตรงนี้ไป ให้เราขายไม่ให้เราขายแล้วนี่ VO ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเอา ลองแตะดูครับหนึ่งให้เราขายไหม บางครั้ง AI เขาไม่พร้อมนะครับให้เราขายถ้าให้เราขายปั๊บเรากดไปที่ สร้างวิดีโอเลยครับนี่วิดีโอเขาจะขึ้นนี่ครับรอสักครู่ครับนี่เขาให้เราขายละ เราก็กดประมาณสัก3 ครั้งก็ได้ บางช็อตผม15 ครั้งก็มีครับที่ผมอยากขายนะครับ แต่ต้องอดทนหน่อยคุณผู้ชม อย่างนี้เขาจะขึ้นมาตรงนี้ครับแต่เครื่องนี้ช้านะครับเครื่องนี้ช้ามากเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าแรมเขามีแรมเขา3แรม ผมจะไปเปลี่ยนแรมแบบนี้ครับนี่รอสักครู่นะครับแรม8นะครับผมลืมพูดไปนะ นี่ช้าไหมครับช้าครับผมไม่ชอบเลยครับช้ามาก นี่ช้ามาก นี่ เราไปพูดตรงนี้ดีกว่าครับแต่ตัวนี้ถ้าไปซื้อป๊อปนี่ ยี่ห้อนี้แหละครับถูกที่สุดนะครับ อย่าไปยี่ห้ออื่นถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมไปดูแล้วราคาแรม8นี่ราคา 8,000 9,000 นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับมาใหม่ฮะ Redmi เนาะ Redmi เนาะนี่ครับตัวนี้แล้วครับ เห็นผู้ชมเห็นไหมครับ ดูครับเข้ายากนะครับนี่อันนี้ครับเข้ายากเข้ายาก ผมยกเลิกเลยครับไม่เอานะครับเข้ายากไม่เอาผ่านไปเลยครับเนี่ยกดก็ยังไม่ไปเลยครับเนี่ย ยังไม่ไปเลย นี่ผมจะพูดอะไรบางอย่างเนาะที่ผมจะพูดผมก็ลืมไปนะ อย่างค่าคอมมิชชั่นเอาค่าคอมมิชชั่นมีไหมวันนี้มีไหมผมเพิ่งขายก็คงไม่ได้แล้วครับยังไม่ได้ตังค์แต่ว่า เราเหมือนเราเปิดสินค้าขายในทางไอทีสมัยใหม่นะครับเราไม่ต้องเปิดร้านนะครับเราเพียงแต่แค่ซื้อเราโทรศัพท์ รุ่นให้มัน work หน่อยแค่นั้นเองครับนี่ครับดูช้ามากครับถ้าเข้า YouTube เป็นดีครับแต่พอเข้า TikTok ช้าดูครับดู แต่เครื่องที่ผมทำอยู่นี่แรม8นะครับตัวนี้แรม8แรม8นี่ไวมากเลยครับตัวนี้ขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับเนี่ยดูช้า ช้ามากครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนแล้วครับวันนี้นะครับจะให้ทำให้เรียบร้อยเพราะว่ายังไงทาง TikTok กล้าให้เราขายเราก็ต้องกล้าลงทุนครับผู้ชม ลงทุน 5,500 ตัวกลมๆนะครับ ตัวกลมๆแต่ว่า นี่ท่านเนี่ยเห็นไหมครับคอมมิชชั่นวันนี้0 บาทยังไม่ได้ตังค์นะครับ ยังไม่ตังค์ถ้าถอนเนี่ยถอนยังไงถอนก็เราก็ถอนเสร็จแล้วถ้าเขาให้เงินเราเราก็จะ เขาเรียกว่าเราก็ส่งบัญชีธนาคารไปให้เขาเนาะ เราก็กดถอนตัวนี้เข้าบัญชีของเรานะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับทำผมดูตามอาจารย์สอนนะแต่ผมยังไม่ได้ถอนเงินนะผมทำมาแค่วันเดียวนะครับ แต่ว่าก็ดีครับเราขายสินค้าทางไอทีแล้วก็ อยู่ที่บ้านฝนตกฟ้าร้องก็ได้ครับวันนี้ก็ฝนตก มากเลยครับวันนี้มัน ตกมาหลายวันแล้วครับประมาณ15วันแล้วครับที่จังหวัดน่านนะฝนตกทุกวันครับเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่1วันที่15ครับตกทุกวันทุกคืนนะฮะ ก็เราก็สามารถที่จะอยู่บ้านแล้วก็ขายสินค้าได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวยังไงก็คุณผู้ชมก็ต้องถามก็ได้นะผมบางครั้งผมก็ลืมนะคุณผู้ชมว่าทำยังไงอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะออกแล้วนะครับ มันมีหลายช็อตนะลองกดดูนะคุณผู้ชมกดดูได้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็กดเจ้าตัวนี้เรากดดูก็ได้นะครับคุณผู้ชม มัน กดดูได้ไม่เป็นไรแต่เจ้าตัวนี้เวอร์ชันเป็นไงบ้าง ช้าครับช้าช้ามากช้ามาก นี่มันจะมีขายสินค้าจะนี่ครับนี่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  แบบนี้ครับนี่ นี่เขาจะเขียนข้างล่างนี่จะขายสินค้านี่ขายสินค้าราคาเท่านี้ รับไปเท่านี้รับนี่คือค่าคอมมิชชั่นนั้นคอมมิชชั่นนั้นล่างๆเนี่ยนะครับคอมมิชชั่น เดี๋ยวตัวนี้ผม มันซื้อลำบากครับมันเวอร์ชันมันไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนใหม่ครับ ผมคิดไม่ได้ไม่ออกเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้านี้เหมือนกันเจ้านี้เหมือนกันนี่กดตัวนี้ดู ลองกดเล่นดูครับนี่ก็เหมือนกันมันก็ ขายสินค้าเหมือนกันนะครับมี อย่างนี้ครับมีอย่างนี้นะครับชมมีลิปสติกก็อะไรมากมายครับเปิดไปก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างครับ เอาเราก็ มาเล่าสู่กันฟังเช้านี้ครับ15 นาทีแล้วผ่านไปถ้าสงสัยยังไงก็ คงจะโทรถามผมก็ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่เข้าใจยังไงครับ ผมก็ทดลองเล่นนะครับ ก็ดูอาจารย์ในติ๊กต็อก หลายๆท่าน เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ดูเยอะ <laughs> ดูเล็กน้อยแล้วก็ทดลองทำเลยครับ ก็ค่อยศึกษา เอาเองบ้าง ดูอาจารย์บ้างนะครับ ก็คงไม่ได้ดูจบคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านเหมือนกันครับที่ทางอาจารย์ในยูทูบแล้วก็ในอาจารย์ใน ติ๊กต็อก ท่านก็สอนเรานะว่าทำอย่างไรอย่างไร ก็ไปเปิดดูได้นะคุณผู้ชม วันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเท่านี้แล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ